เอาล่ะคลิปนี้ก็จะพาไปทำฮาคิ V สอง ซึ่งมารับเคสกับ เอ็น พี ซี ตรงหน้า แมนชั่นหรือว่า เกาะเต่า ที่โลกสามให้มันจะให้เราไปตีมอนห้าสิบตัว ที่เป็นมอนใกล้ๆแถวบอสแจ็คเกิด ก็ตีพวกนี้ครบห้าสิบตัว พอครบแล้วมันก็จะผ่านเคสแล้วก็ต้องทำอีกเคสหนึ่ง เมื่อผ่านเคสแล้วก็ไป รับเคสต่อไป ซึ่งเคสต่อไปมันก็จะที่เดิมนั่นแหละไปรับเคส ซึ่งเคสนี้มันจะให้เราไปตีบอสแจ็ค หรือว่าบอสช้างนั่นแหละ ซึ่งถ้าไม่มีก็แนะนำให้รีเซิร์ฟซึ่งผมอยู่เซิร์ฟวีมันน่าจะเกิดนาน ก็ให้แนะนำไปรีเซิร์ฟหาเลย เมื่อฆ่าบอสแจ็คเสร็จก็ ไป รับเคสซึ่งมันจะมีข้อความอีกอันนี้ไม่ใช่เคสหรอกคือมันจะให้ไปตามหาสมบัติ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้อีก ก็มันจะบอกให้เราไปหาสมบัตินั่นแหละ ให้ทุกคนเดินตรงออกมาได้เลย คือ วิ่งตรงออกมา จากหน้าแมนชั่นแล้วก็วิ่งเข้าไป วิ่งตรงเลยนะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือวิ่งมาจนถึงที่เป็นตึกเก่านี่ ก็หา skill อะไรทำให้กำแพงนี้แตก มันจะมีประตูลับอยู่ก็เข้าไป แล้วมันจะมีกล่องดำๆให้เราเราก็จะเก็บสมบัติได้แล้วเราก็จะผ่าน แล้วต่อไปก็จะ ไปหาผลไม้ ซึ่งหน้าตาหมวกมันก็จะเป็น สีขาวๆแล้วก็สีม่วงๆหาผลไม้คือมาที่เกาะ ต้นหรือว่าฟอร์ทาว มาตรงนี้เพื่อหาสับปะรดนั่นแหละ ให้ลงมานี่มันจะมีร้านสองร้าน สี่ล้านดิเออสี่ล้าน แล้ว มันยังไม่เกิด ถ้ายังไม่เกิดก็วาร์ปไปแต่อยู่ดีๆตอนจะวาร์ปกลับมันก็เกิดเออแล้วก็ไปจุดต่อไปได้เลย จุดต่อไปคือ กอดทาวแล้ววะเออใช่แล้วมั้ง ก็ เกาะต้นไม้นั่นแหละมาที่นี่แล้วมันก็จะมีกล้วยหรือว่าบานาน่าอะไรแหละ มันจะอยู่ต้นไม้นี่อยู่จุดเดิมนั่นแหละ ต่อไปก็ไปที่ เกาะเต่า มันก็จะมีแอปเปิลอยู่ ตรงนี้ แล้วก็ไปหา เอ็น พี ซี ตัวเดิม เพื่อเอาไปทำถ้วย แล้วก็ไปเลย พอมาคุยกับมัน มันก็จะเอาผลไม้เราสามอันไปทำถ้วยผลไม้ เราก็จะได้ถ้วยผลไม้แล้วก็มาที่ต้นส้ม แถวแถวบอสเดียวมาเกิด แต่ ถ้าสมมุติว่าใครมากดตรงนี้แล้วมันบอกว่า ไปให้พ้นคนอ่อนแอซึ่งแนะนำให้ไปที่โลกหนึ่ง มันจะให้เราไปฟาร์ม stack หรือว่าไปหลบ ไปเปิดฮาคิหลบ เปิดฮาคิสังเกตหลบนั่นแหละ เปิด วี หนึ่ง หลบก่อน นี่มันก็จะเป็นค่า stack ให้เราไปถึง ห้าพัน เลย ให้เราเก็บไปให้หลบอย่างนี้ไปถ้าหลบ แล้วก็ให้เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะครบ ห้าพัน